โอ้โห ตลาดน้ำ ตลาดท่าน้ำ สวัสดีครับกราบทักทายสวัสดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวไก่มาย่างที่ห้างไอคอนสยามพี่น้องเอ้ยนี่คือด้านหลังของห้างพี่น้อง เอาก็ย่างเลาะเบิ่งบ่าวไก่สิมาพามาเลาะเบิ่ง ว่าด้านหลังของห้างยังมีตลาดนัดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ว่าห้างนี้ ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนพี่น้องกว้างใหญ่ไพศาลขนาดพี่น้องเอ้ย ย่างไปบ่ไกลก็มากับบ่าวโบแหน่ แล้วก็มากับมือกล้องมากับสาวน้อยมือกล้องเนาะเพิ่นจะเป็นคนถ่ายให้ นี่พี่น้องย่างไปย่างไปเห็นช้างแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นช้างมีช้างอยู่ได้บัดนี้ ป๊าดตัวเบิ่งแต่เสาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นตกแต่งด้วย อ่า วรรณคดีไทย พี่น้อง โอ้โห ถือว่าหลากหลายดีช้าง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  ช้างกูอยู่ไสเว้ย หยอกกัน ย่างไปนำหยอกกันไปนำพี่น้องเอ้ย เอาสิมาพามาเบิ่งแนวอยู่แนวกินทางนี้โอ้ต้นคริสต์มาสอีกต้นคริสต์มาส มีต้นคริสต์มาสอีก ไปไป ย่างไปโอ้โหของกินหลากหลายขนาดเลยพี่น้องคนถือว่าหนาแน่นขนาดแน่นแน่นอึกเลยล่ะคนพี่น้องเอ้ย นางเดี๋ยวพาย่างตลาดแล้วแล้วพาย่างขึ้นไปเบิ่งทางด้านในของห้างพี่น้องว่าสิมีหยังแหน่พี่น้องเอ้ย บ่ปะบ่บ่โบเพิ่นสิพาไปเบิ่งหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ว้าวบอกเลยเลยว่าสวยงามมากๆ ของกินหลายๆพี่น้องเอ้ยสิได้แต่บ่มีเงินซื้อเขา <laughs> โอ้โหแต่ว่า เสาเพิ่นนี่เนาะเพิ่นวาด เพิ่นวาดได้สวยงามเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างไปเรื่อยๆเฮาก็ย่างย่างสามคนย่างไปเรื่อยๆกับพร้อมมือกล้อง ย่างไวหลายพี่น้องเอ้ยมือกล้องนำบ่ทัน โอ้โห เบิ่งติเพิ่นมีภาพวาดอีกพี่น้องเอ้ยคนถือว่าหลายอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ย เอาไปเอาขึ้นไป ด้านบนกันบัดนี้สิพาย่างขึ้นด้านบนเด้อพี่น้องเอ้ย อาจจะขึ้นด้านบน สิมาเบิ่งมุมสูงของตลาดเนาะพี่น้องเนาะขึ้นไปสูงๆนะครับมาเบิ่งมุมสูง เอิ้นว่าตลาดสี่ภาคเด้อพี่น้องเอ้ยตลาดนี่ตลาดสี่ภาค อยู่ด้านหลังของห้างไอคอนสยามพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใด อยากมาก็ มาได้เด้อพี่น้องเนาะเชิญแวะเข้ามาเที่ยวทางพี่ ทางไอคอนสยามได้พี่น้องถือว่าคนได้หลายพี่น้องเอาเบิ่งมุมสูงพี่น้องเบิ่ง ป๊าดโธ่ตลาดนัดอยู่ในห้างว้าว เพิ่งเคยหูเคยเห็นพี่น้องเอ้ย นี่เอาเบิ่งมุมสูงๆคนแน่นอิกเลยพี่น้องเอ้า พาขึ้นมาด้านบนพี่น้องเบิ่งแต่ประตูทางเข้ายังยิ่งใหญ่ ตู้ทางเขายังสวยงามเลยพี่น้องย่างไปย่างไปเห็นเพชรบาดนี้เพิ่นมีการวางแสดงหรือว่าวางโซ่เอาเพชรมาวางโซ่พี่น้องจักเพชรไปจั่งใดเพชรดำบ่ไกลก็บ่ฮู้ดอกบ่จักดอกเพชรคืออิหยังจับเบิ่งเอานะจับเบิ่งเอานะว่าหน่อยหนึ่งว่าแต่จับหน่อยหนึ่งก็มีแฮงเพิ่นว่าเพชรบ่จักเพชรนี่มาเบิ่งมุมสูงๆนี่พี่น้องปังโธ่โอ้โห
ไปกันเทิงเลยพี่น้องเอ้ย
สุดยิ่งใหญ่อลังการนี่คือห้างไอคอนสยามหรือว่าห้างทองคำนั่นเอง
ไปตามมาตามมา ว้าวตามบ่ไกลมื้อนี้ไปพามาเที่ยวห้างเลยวันนี้เด้อหลังจากที่อยู่กับถนนหนทางมาเฮิงแล้ว
ทองทั้ง เหลืองเหลืองอลาม เป็นสีทองเนาะห้าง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 ไอคอนสยามเป็นสีทอง
อ๋อห้ามเอามือจับเพชรยังวะนี่มึงมึงมึงใกล้ๆนี่
เดี๋ยวก็จะพาย่างไป ข้างบน ไอ้พาเบิ่งภาพมุมสูงๆเนาะพี่น้องเนาะแต่มีอ่าจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งว่าปู่ว่าสิพาไป
เขา ชื่อเขาหมูจักคันทองหมูจักอยู่
เดี๋ยวปู่เพิ่นลืมทางอยู่ เพิ่นหลงทางอยู่
<laughs> แม่นบ่
สิไปถูกอยู่บ่
ว้าว
เอ้า
เขาสียางหลอกกับชั้นสอง
ลบมาเบิ่งคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยมามามาเพชรอีหยังนี่คือขี้กระเดือนนี่เพิ่นว่าเออหาเบิ่งติเอ้าเป็นถ้ำเป็นถ้ำเนาะในหินไปย่างเฮาย่างไปย่างไปอ่ะไปขึ้นไปเบิ่งชั้นสองกันพี่น้องเอ้ยไปชั้นสองว่าบ่โบสิพาไปไสว้าวบอกกันเลยว่าห้างนี้หรูหรายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างพี่น้องว่าเฮาจะไปไสบ่ว่ามีจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งเพิ่นว่าสิพาไปเบิ่งน้ำตกอยู่ในห้างมีน้ำตกอยู่ที่ในห้างพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปรับชมนำบ่ไกลต่อเลยพี่น้องเอ้ยว่าสิมีว่าสิแม่นดีบ่น้ำตกอยู่ในห้างโอ้โหพอแล้วบ่เพิ่นยังลืมทางอยู่น้ำตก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 บ่ไกลว่าบ่ว่าน้ำตกน้ำตกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งพี่น้องเฮาขึ้นลิฟต์ไปอีกชั้นหนึ่งเวลาใส่ลิฟต์เฮาต้องยืนฝั่งเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อเฮาจังสิบ่นี่เวลาคนรีบเพิ่นสิได้แยกออกไปต่างหากอู้นี่เห็นบ่ทองคำเป็นสีทองคำสีทองคำในห้างนี่ไปตามบ่าวไก่มาเลยตามบ่าวไก่มาเลยกับบ่าวโบว่าสิพ้อบ่มื้อนี้เพิ่นสิจำทางได้บ่เพิ่นหลงทางนี่ผู้พามาก็หลงทางพี่น้องเอ้ยจำมาทางทางมาน้ำตกบ่ได้ฮอดแล้วฮอดแล้วบ่นี่อ้ายฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องนี่คือน้ำตกอยู่ในห้างไอคอนสยามเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งที่คนมุ่งถ่ายรูปอยู่พี่น้องเด้อว่าไปไปเบิ่งนำไกลว่าสวยงามขนาดไหน โอ้โหนี่คือน้ำตกอยู่ในห้างไอคอนสยามพี่น้องว้าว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 โอ้โหเบิ่งข้างล่างมันก็ประดับประดาด้วยต้นหมอกต้นไม้พี่น้องเอ้ยสวยงามอีหลีน้ำตกก็เป็นสีนั่นสีนี่เด้พี่น้องเด้นี่เป็นรูปนั่นรูปนี่พี่น้องเอ้ยเป็นรูปเป็นลายเนาะเพิ่นเฮ็ดเออโอ้ยเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นจังซี่จักเทื่อบ่เคยเห็นจังซี่จักเทื่อพี่น้องเอ้ยโอ้โหสวยงามไปไปไปกันมาถ่ายรูปบัดนี้ไผสิถ่ายรูปนี่งามขนาดข้างล่างก็จัดอ่าเป็นเป็นสวนต้นไม้เนาะและข้างๆก็สิเป็นร้านอาหารนะพี่น้องเอ้านี่หน่อยแล้วสิถ่ายรูปเราก็อยากถ่ายรูปคือกันเด้อ่ะให้เมียถ่ายรูปกันหน่อยหนึ่งเอาเอาเอาเหยียบของเขาซะเนาะโอ้มาถ่ายรูปกันหน่อยหนึ่งเอ้าไก่ก็ถ่ายนำแหน่เด้อไก่ถ่ายรูปนำแหน่โอเคปาดโธ่พ่ออีแม่เอ้ยเพิ่งเคยรู้เคยเห็นปาดโธ่เพิ่นสร้างได้อย่างมหัศจรรย์มากพี่น้องเอ้ยนั่นบางอย่างนี่เป็นรูปหนึ่งบัดนี้เป็นรูปหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนรูปเรื่อยๆเอ้าเพิ่นปิดแล้วเออปิดแล้วพี่น้องโอ้เพิ่นสิมีเวลาเปิดปิดของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เพิ่นสิปิดไว้สักพักหนึ่งเพิ่นก็สิเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งไปแล้วก็ไปหม้องใหม่พี่น้องเอ้ยสิพาไปเบิ่งมุมสูงๆของตึกเนาะพี่น้องเนาะอยู่เทิงชั้นดาดฟ้าพี่น้องไปตามบ่าวไก่มาเลยน่านมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องพาเบิ่งมาเบิ่งภาพมุมสูงของเทิงห้างไอคอนสยามพี่น้องเอ้ยว้าวเบิ่งติเบิ่งเรือสำราญนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องเอ้ยเบิ่งอ่าความสวยงามของสองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องเอ้ยวิวสวยๆวิวสูงๆนี่เพิ่นล่องเรือโอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ไกลขึ้นมาจากท่าเรือท่าช้างมามาลงอ่าไอคอนสยามค่าเรือสามสิบบาทเด้อพี่น้องว้าวเบิ่งที่ภาพมุมสูงสวยงามอีหลีเบิ่งตึกสูงสูงพี่น้องเบิ่งเพิ่นประดับประดาดอกไฟนี่พี่น้องเอ้ยมียิบระยับระยับเป็นสีนั่นสีนี่งามงามพี่น้องบอกเลยงามสวยงามอีหลีว้าวอู้พุ่นนะนี่คือเขาเรียกว่าเขาเรียกง่ายๆก็คือตึกทองคำพี่น้องแล้วก็ โอ้โห บอกเลยว่า นักท่องเที่ยวหลายหลายพี่น้องเอ้ย นักท่องเที่ยวหลายขนาดเพิ่นมาเบิ่งภาพมุมสูงเบิ่งความสวยงามของสองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาข้างล่างก็มีนะข้างล่างคนเป็นพันนะข้างล่างพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ปูปู ปูยจะมาสวยงามจะได้เบิ่งเรือเรือเนาะพี่น้องบางทีคนพี่น้องเอ้ย คนจะเต็มท่าเรือเด้อพี่น้อง โอ้โห ปาทางพุ่นก็มีทางพุ่นก็เต็มทางพี่ก็เต็มพี่น้อง โอ้โห บอกไว้เลยว่าภาพ หาดูได้ยากพี่น้องเอ้ยบ่ไกลก็เคยมาเบิ่งเป็นครั้งแรกของชีวิตคือกันที่ได้มาเห็นที่ได้มาพ้อ แต่ก่อนก็บ่เคยมาจักเทื่อดอกบ่มาบ่ถูกไปบ่เป็นพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บ่าวโบ้เพิ่นพามา ว้าว บอกเลยว่าสวยงามอลังการงานสร้าง โอ้โห ข้างล่างเพิ่นสิมีโชว์จัดแสดงอันนั้นอันนี้อีกเด้อพี่น้อง นี่ทางนี้ก็งาม ว้าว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  นี่ ดอกไผ่ทางที่งามอีหลีดอกพี่น้องเอ้ย มาจัดใหม่ระเบียบป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ เอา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 ไปไปเอาไปต่อไปต่อ เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็สิ เอาเก็บภาพบรรยากาศอยู่ห้างไอคอนสยามบ่ว่าสิด้านหลังห้างด้านหลังห้างสิมีตลาดแล้วก็พาชมเป็นชั้นเป็นชั้นมาแล้วก็มีน้ำตกอยู่ห้างพร้อม น้ำตกอยู่ในห้างโอ้โหพี่น้องบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่ไกล